เลย อืม ไม่เคยคิดว่าจะเล่ห์เหลี่ยมเยอะนะโอ้โหเยอะมากคุณอนงแอดบอกได้เลยเยอะมากกับคนเนี้ยเอาจริงๆนะ ทำทุกอย่างนะครับเล่นงานเขาทุกอย่าง เออ หลอกเขาทุกอย่างหลอกตั้งแต่สมัยไหนมาแล้ว เออ นะ เขามาเนี่ยเขามีแผนการมาแต่แรกเลยล่ะแอดว่านะเอาจริงๆนะแต่ละงานแต่ละอย่างที่เขาทำมาเนี่ย คือ ปุ๊บเนี่ยแผนเขาหัวเขาเนี่ยรันขึ้นมาเลยเออความคิดอ่านเขาได้รันขึ้นมาเลยเออเขาคิดในใจเลยว่าคนนี้จะทำยังไง เออเคสนี้จะทำแบบไหนเคสนี้จะทำแบบไหนในหัวเขาคิดขึ้นมาเนี่ยมีแต่มีแต่เงินทั้งนั้นอืม ใช่ไหม ท่านเลยเปรียบเทียบใช่ไหม แต่เขาถือโอกาสใช่ไหมเอามาเป็น ของตัวเอง เพื่อเทอ๋ออย่างนั้นใช่ไหม เออ เออก็ก็แปลกเหมือนกันนะป้าจิ๊บนะอืมเขาก็บอกตอนนั้นอยู่นะครับที่เขาพูดอ้างๆขึ้นมา เออคืออาจจะหาเหตุผลไง เออเขารับบ่ได้หาเหตุผลมามาเลิกไงหาเหตุผลมาเทไงใช่ไหมล่ะ ไอเหตุผลบอกว่าไม่ตอนแรกแอดที่แอดอยู่นะเขาบอกว่า อ่าตอนที่เราอยู่ที่นี่ใช่ไหมเขาก็บอกว่าเอ่อคุยกับลุงไม่เข้าใจ คุยกับลุงแล้วแล้วความคิดเห็นมันไปคนละทางกันเขาพูดอย่างเงี้ยตอนที่แอดอยู่ที่นี่เขาคิดอย่างนั้นเขาพูดแบบนี้ เออเขาบอกว่ามันคนละความคิดกันคืออีกคนหนึ่งไปทางหนึ่งอีกคนไปทางหนึ่งเขาบอกว่ามันไม่เข้ากันเขาเลยไม่ทำให้เขาว่างั้น เราฟังเหตุผลแล้วมันมันไม่ใช่อ่ะ ถูกไหม จริงๆน่ะ เป็นทนายก็ต้องเชื่อลูกความด้วยสิถูกไหมล่ะ คุณจะเอาแต่เหตุผลตัวเองไม่ได้ลูกความเขาก็ต้องการ อ่า ทำการคือเขาก็อยากจะให้มันพ้นผิดถูกไหมล่ะทำยังไงให้มันเป็นประโยชน์แก่ตัวเขาเองให้มากที่สุดถูกไหมเพราะฉะนั้นทนายความเขาก็ต้องเชื่อลูกความมันก็ต้องเชื่ออันไหนมันเป็นประโยชน์ก็ต้องปรึกษาหารือกันจะว่าพูดไม่เข้ากันเนี่ยมันก็คงเป็นไปไม่ได้อีก เอฟ ซี เออเขาหาเหตุผลเอาหาเหตุผลเอาคำพูดคนอื่นมาหักล้างไง เออคือคนจะเทกันน่ะคนมันจะไม่เอาแล้วน่ะ ทำยังไงมันก็ไม่อยู่อ่ะเอาพูดง่ายๆเขาก็ต้องหาเหตุผลหาเรื่องราวเอาเข้ามาพูด เออเอามาที่เอามาพูดว่านี่นะฉันไม่อยากทำก็เพราะเป็นแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ย มันก็มันทำให้เราดิคือพูดง่ายมันดูแย่ เออแล้วก็หาโอกาสเทไปเลยคือพูดง่ายตอนนั้นเขาได้ตังค์แล้ว เอฟ ซี ได้แล้ว เออ คือได้แล้วก็ไม่ต้องทำงานมันไม่ดีป่ะล่ะ ใช่ไหม เอาเงินมากินฟรีๆแล้วก็ไปไม่ต้องไปทำอะไรมากมายก็นะ ไปถ่ายภาพสักเล็กน้อยเออเอามาเป็นกระแสนักข่าวก็ลงกันเยอะแยะตูมตามตูมตามใช่ไหมพอออกกล้องเข้านะพอได้เด่นได้ดังเออพออยู่ในกระแสเขาก็ พอสุดท้ายเขาก็ไป เออ ไม่มีหรอกคนที่เขาจะทำให้ฟรีๆมันน้อยมันไม่มีเลยละเอาพูดง่ายเขาไม่ใช่เป็นคนของประชาชนจริงๆ เออไม่ใช่เลยนะครับ เออ ไม่มีเลยที่ผ่านมาเนี่ยแล้วหลังๆนี่ไม่ต้องถามนะ เอฟ ซี โอ้โหนะครับมีแต่รายได้ อะไรมันจะได้ขนาดนั้น เออ ใช่ครับผมได้ตังก็ชิ่งหนีสิจะเหลือเหรอ <laughs> มันไม่ใช่แต่เคสนี้เคสเดียวที่ที่ช่างใหญ่เขาโดนไหมคนอื่นเขาก็เป็นแบบเดียวกัน เออถ้ามันไม่มีเนี่ยใครเขาจะออกมาพูดออกมาเผยแผ่ให้เห็นนะครับว่านี่ไงฉันก็โดนอันนี้อันนี้ก็โดนอันนั้นก็โดนเขาก็โดนมา เออถ้าไม่มีเรื่องพวกนี้มาเนี่ยใครก็จะมากลั่นแกล้งเขาไม่กล้ากลั่นแกล้งหรอกนะครับ เอฟ ซี แอดว่าเขาไม่กล้ามากลั่นแกล้งหรอกโอ้โหคนระดับนี้ก็จะมากลั่นแกล้งมาพูดใส่ร้ายได้ยังไงใช่ไหมไม่มีทางหรอก ก็เพราะมันเป็นความจริงไงเขาถึงพูดไง นี่แหละสุดท้ายก็เป็นไงล่ะ โดนนะครับ ตัวเองโดนบ้างแล้วเป็นไงคราวนี้น่ะ <laughs> เขาบอกว่าเอ่อพิธีกรนะ อ่าเขาก็ถามว่าร้องไห้ไหมเออตอนที่คุยกันในนั้นเขาบอกว่าเขาบอกไม่ร้องหรอกเออหน้าตาก็เศร้าๆหน่อยเขาว่างั้นเออจะทิ้งผมจริงๆเหรอนู่นนี่นั่น อ้าว คนเราน่ะนะ เขาคิดว่ามันไปไม่ได้แล้วนะมันจนมุมด้วยหลักฐานด้วยทุกอย่างเลยนะมันจนทุกอย่างเลยจะสู้ไปก็ไม่มีประโยชน์เขาก็เขาก็ขอยอมขอถอยออกมา เออแต่ถามว่าของช่างใหญ่เนี่ยเขาไปถึงไหนหรือยังยัง ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยตอนนั้นตอนที่อยู่ใหม่ๆนะยองกำลังสืบสวนหาข้อมูลข้อมูลยังตรวจสอบกันอยู่เลยเห็นไหม เออ เขาก็ยังพาไปเดินไปขึ้นเขากันอยู่ไปดูบนเขานู่นนี่นั่น เห็นไหมล่ะ แล้วเขาก็ยังออกไปพูดโอ้ยช่างใหญ่นะ ไม่ใครทำก็ชนะเขาพูดอย่างนี้เลย <laughs> นะ เอฟ ซี จำได้ไหมที่เขาเคยพูดออกสื่อเขาบอกโอ้ย คดีช่างใหญ่ใครทำก็ชนะเขาพูดอย่างนี้เลยเห็นไหม เออตั้งแต่นั้นมา แอดยังจำได้เลย โอ้ให้ให้ไอ้ขานี้ก็ไปทำให้โอ้โห <laughs> ขานี้ไปทำให้กับบันเทิงแล้วงานนี้มีตังจ่ายเขาไหมเออขานี้ไม่ธรรมดานะอย่าลืมนะเออเขาต้องเงินมาก่อนนะ นะ มีที่หมายใหม่ใช่ไหม ก็มีมันมีอยู่แล้วนะครับที่หมายใหม่นะเออ โอ้หาทางให้ตัวเองใช่ไหมเออ นั่นแหละนะครับ มันก็ธรรมดาแหละนะครับ เอฟ ซี นะเออ ดาบนั้นคืนสนองใช่ครับผม <laughs> จ้างจ้างแค่นั้นเองเหรอโอ้ไม่มีหรอก อันนั้นมันเป็นแค่ คำพูดของเขา แอดพูดได้เลยเป็นคำพูดของเขาไม่มีทาง มันไม่มีหรอกมันไม่มันไม่ใช่ค่าครูนะเออมันไม่ใช่ค่าครู เออขนาดแค่มาเนี่ยเป็นที่ปรึกษาเขายังเอาตังค์เลย เอฟ ซี เออแค่เป็นที่ปรึกษาเฉยๆเนี่ยก็ยังฟันน่ะ มันไม่มีจริงไอ้เรื่องพูดมาน่ะแค่นั้นน่ะมันไม่มีจริงหรอก ไอ้กล้าพูดได้เราอยู่ตรงนี้เราทำไมจะไม่รู้ เออ เรารู้ทุกอย่างนะครับ ใช่ไหมรู้ทุกเรื่อง เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันคงไม่มีหรอกนะเออมันคงไม่มีหรอก ที่จะทำงานเหมือนเสียค่าครูไอ้ดูดวงอะไรอย่างเงี้ยนะ เออปัดเป่าปัดเป่าอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> คงไม่มีหรอกนะครับอย่างนั้นน่ะ พูดง่ายๆงานเนี้ยมีแต่ มีแต่เสียแอดบอกได้เลยเสียเสียหลายอย่างเสียหลายรูปแบบ ทำไปก็เสียไป เออแต่ดีนะอ่าป้าเกียวเนี่ยแกดีเนี่ยแอดแอดยังแอดยังว่าเลยเออแกก็ดีเนาะเพราะว่าแกรู้ว่า เออมันไปไม่รอดแกก็จะไม่ฝืนนะครับไม่ฝืนไปเออไม่ฝืนสู้ไป เพราะเขาไปคุยหลายครั้งแล้ว แล้วคิดดูแค่เอกสารก็ยังไม่ตรงกันเลย เอฟ ซี เออเอาเอกสารมาให้ลายเซ็นก็ไม่มี เออคนอื่นของคนอื่นเขามีแต่ของที่นี่เขาไม่มี พูดง่ายๆอ่ะ เอกเอกสารที่เขาทำที่เขาทำเป็นต้นฉบับอ่ะจริงๆมันก็ไม่ต้องอยู่กับทนายถูกไหมมันต้องอยู่กับ ผู้ว่าจ้าง กับผู้จ้างถูกไหมล่ะจริงๆมันควรจะเป็นแบบนั้น อ่ามันควรเป็นแบบนั้นแต่ไปอยู่กับ อ่าที่ปรึกษาอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวเขาต้องไปให้นะครับ เออต้นฉบับก็ต้องไปอยู่กับที่ผู้ว่าจ้างผู้รับจ้างก็มีต้นขั้วอยู่ มันต้องเหมือนกันมันต้องเป็นอย่างนั้น แต่นี่ไม่ใช่ครับ เออมันผิดเพี้ยน เออแล้วการเซ็นเนี่ยเซ็นอยู่ใบเดียวเนี่ย เอฟ ซี หน้าหน้าหน้า เอ สี่ ใบหนึ่งมีแต่ลายเซ็น เออนอกนั้นก็จะเป็นอีกใบหนึ่งก็จะเป็นไอ้ไอ้เรื่องราวแล้วก็เป็นไอ้รายละเอียดของงาน มันใช่ที่ไหนล่ะ แอดไม่ใช่ว่าไม่เคยเอาใบพวกอินวอยพวกนี้ไป เอ่อไปให้ลูกค้าเซ็นไม่ใช่แอดมี มีต้องสามสี่หน้าแต่มันเป็นก๊อปปี้หมด มันจะอยู่ในใบเดียวกันทั้งหมดเลย นะสัญญาก็อยู่ในใบเดียวนะทั้งอ่าของเราเซ็นบริษัทเซ็นใช่ไหมล่ะ อ่า ลูกค้าเซ็นใช่ไหมล่ะ แล้วก็ไปส่งให้ลูกค้าลูกค้าเซ็นแล้วก็เอาเอากลับ มันเป็นใบสัญญาเป็นใบเก็บเงินเป็นใบอะไรต่ออะไรพวกนี้มันจะมีแค่อยู่ใบเดียวแล้วก็มีก๊อปปี้ก็ว่ากันไปเป็นสำเนาก็ว่ากันไปแต่ว่ามันเป็นใบเดียวแค่นั้นพออันนี้มีอยู่หลายใบนะแล้วก็มีเซ็นว่างๆไว้มีสองสามที่ก็คือมีใบหนึ่ง นอกนั้นก็จะเป็นใบแปะเข้ามา <laughs> แอดไม่เคยเห็นสัญญาแบบนี้นะไม่เคยเจอสักทีเออไม่เคยเจอ มันจะเป็นสัญญาแบบสำเร็จรูปอ่ะมันจะมีก๊อปปี้มาตลอดก๊อปปี้มันจะเหมือนกันเลยให้ลูกค้าเป็นก๊อปปี้ไปแล้วก็เอาสัญญาตัวจริงกลับ นะลูกค้าเซ็นแล้วเราก็เอากลับ เออมันแค่นั้นเองมันอยู่ภายในใบเดียวกันแต่อันนี้ไม่ใช่ เอฟ ซี เออมันไม่ใช่ <laughs> มันแยกกัน เออเขาจะไปเพิ่มเติมยังไงก็ได้ถูกไหมล่ะอีใบนี้เป็นใบเซ็นทั้งหมดแต่อีใบนี้เป็นรายละเอียดของงานมันก็จะกรอกเพิ่มเติมอะไรก็ได้สิถูกไหมล่ะ เออนั่นมันมันแยกกันนะไม่มีใครเขาทำกันหรอกเอกสารแบบนี้เอาจริง แอดจะงงกับเขาจริงๆ ใช่ครับผมแอดชมแกเลยนะว่าป้าเกียวแกเป็นคนดีนะ เพราะฉะนั้นคนดี กับคนไม่ดีจะอยู่รวมกันไม่ได้ เอฟ ซี <laughs> ถูกไหม เออคนดีกับคนไม่ดีมันจะอยู่รวมกันไม่ได้เพราะฉะนั้นคนไม่ดีแต่คนไม่ดีมันก็อยู่รวมกันได้ เออมันแยกกันไม่ได้หรอกมันแยกกันไม่ออก เออจริงๆแยกกันไม่ออกเพราะฉะนั้นเนี่ยแอดเชื่อได้เลยว่าต่อไปเนี่ยนะครับเลวต่อเลวมันก็ต้องมาอยู่ด้วยกันมึงต้องช่วยเหลือกันแน่นอน เออต้องเอาหัวในดันชนขวาไปนะ ชนฝาอย่างเดียวอะ เอาสีข้างเนี่ยลูดกับผนังอย่างเดียวอะ เออเพราะอะไรอ่ะก็แถไง เออเออแถถลอกปอกเปิกไปถูเอาสีข้างถูถูรุถูกังไป มันต้องทำแบบนั้นเพราะอะไร มันไม่มีใครเชื่อแล้วแล้วคนดีๆเขาก็ไม่อยากจะมาทำให้หรอกมีแต่คนถอนตัวระดับใหญ่ๆเขาถอนตัวหมดแล้ว เขาไม่อยากจะมายุ่งเกี่ยวเพราะอะไรเขาเห็นแค่นี้มันก็ไปไม่รอดอะ เอฟ ซี มันจะดันไปอีก แล้วแม่นอกไส้ก็บอกโอ้ ลูกเขาไม่เคยผิดเลยเขาว่างั้นเขาไม่ได้ผิดอะไรเลยเขาว่างั้นโอ้โหป่านนี้มึงยังคิดว่าไม่ผิดอีกเหรอ เออหรือว่ามึงต้องเห็นจะจะเอาปืนมา ฆ่าคนขนาดนั้นถึงจะว่าผิดหรือเปล่า เออคนมันจะแถนะ เอฟ ซี ยังไงมันก็ดิ้นแถไปจนได้แหละ สีข้างถลอกบอกเปิกมันก็แถ มันไม่อยากเชื่อใครทั้งนั้นนะ แอดเห็นแล้วก็โอ้โหปวดใจแทนนะครับเอาจริงๆนะปวดใจแทน กับคนพวกนี้ เออไอคนที่มันไม่ยอมรับผิดมันก็ดันไปอย่างนั้นแหละเออดันไป ใช่ครับผม แกไม่เอาเลยนะครับ แอดบอกได้เลยว่าป้าเกียวเขาไม่เอาด้วย เขารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ แค่ แค่ดูเนี่ยนะ แค่ดู อ่า ข่าวออกมาเนี่ยนะครับ นักข่าวเอามาเปิดเผยเนี่ย แล้วอาจารย์ปานเทพแกก็ออกมาเปิดเผยเนี่ย เขาก็เห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นยังไงถูกไหมล่ะ ซ้ายกับขวาเป็นยังไง แก้ไขได้ไหม ไม่ได้ เออ หลักฐานก็ชัดเจนเด่นไปหมดนะครับ ใช่ครับผม เขาไม่ยอมรับผิดนะสิ <laughs> เออ ไม่ว่าลูกชายลูกหญิง ไม่เคยยอมรับผิดสักเรื่องหนึ่ง เออ เขาบอกโอ้เขาเป็นคนดีนะ นู่นนี่นั่น ดีตลอดอะ เออ ถ้ามีคนแบบนี้นะตาย เออ ถ้าเป็นคน ถ้าเป็นไอ้ผู้พิพากษานะ โอ้โห จากผิดเป็นถูก จากถูกเป็นผิด วันนี้ป้าเกียวเขายังบอกว่า โอ้ย จะให้ผมทำ เออ จากดำเป็นขาวเนี่ย เขาทำไม่ได้ เขาพูดอย่างนี้เลย เขาบอกเลย เขาทำไม่ได้หรอก เออ คือมันฝืนจิตใจเขามากเกินไปไง มันเห็นมันจะเกินไป มันไม่ใช่ว่าก้ำกึ่ง อ่า เบียดกันสูสีสูสีเนี่ย มันก็ยังพอ พอเชื่อได้ เขาว่างั้น แต่นี่มันชัดเจนเกินไปไง <laughs> เออ เขาเรียกว่าแถไง เออ แถไปเนี่ยมุดน้ำเนี่ยแหนติดหัวไปเลยอ่ะ เอฟ ซี เออ ไม่ ไม่ใช่ไปน้ำขุ่นๆหรอกนะ ไปงี้แหนนี่ติดเต็มหัวไปเลย มุดไปเลยอ่ะ มัน มันมองแล้วมันผิดอ่ะ มันเยอะเกินไป เออ ถ้าบอกว่าเฮ้ยมันก้ำกึ่งไว้ มันลางๆไว้จะมันชัดเจน มันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เนาะ อะไรนั่นเนี่ย มันก็ยังเบอเออเหลื่อมๆว่าจะชนะไม่ชนะอะไรอย่างงี้ไหม แต่อันนี้มันห่างเกินไป มันเด่นมันชัดขนาดนั้น ยังแถไปอีกอ่ะ ยังบอกไม่ผิด แล้วเขาก็พูดอยู่ข้างในมาเลยว่า เขาจะสู้ สู้ทุกช็อตด้วย เออ สู้ทุกช็อตด้วย เขาพูดอย่างนี้ เออ ไม่สนใจด้วย โอ้โห เป็นไง